เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิครับ ดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับ
กูได้ของจริงอ่ะกูได้ของแท้มึงก็ต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูได้ตีบแท้กูได้ตีบแท้มึงก็ต้องโดนตีบหน้าเอาแท้
เอา กูนะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ ตีกันเลยตีกันตีตี
ของจริงไม่เรามึงก็ดูกูกูจะตีบหน้ามึงนะมึงจะมาลั่วคนกระโทกโดนกระแทกกูตีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทกปันหนาแล้วก็โยกมากระแทกปันหนาแล้วก็ยกมากระแทกกระเชาะกระเชาะกระแทกกระโถกกระตักกระโจกกระแทก
เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิครับ
ไปมึงโยกให้มันเป็นจังหวะนะ โยกเป็นจังหวะนะ
ดึกดึกพี่จะไปที่ขับไปกับพี่ไหมครับ
โอ้ย มึงโยกเป็นจังหวะหน่อยดิ
ก็เป็นที่สุดแล้วเนี่ย
เป็นที่สุดเลยมันกลับมาก่อน
โอ้ย
จังหวะโยกโยก
คุณไปโยกข้างหน้าไปไปโยกข้างหน้าไปเออ จบแค่นี้ เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่โอ้ยสกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิครับ ดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับโอ้ยล้ม เรือกล้วยก็มีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิครับ ดึกดึกพี่จะไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับ โอ้ย เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเอาเพลงอื่น ทูโยกไปอย่างเดียวที่จังสีเนี่ย
กูได้ของจริงกูได้ของแท้
กูจะของ มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูทีบแท้กูจะทีบแท้ กูเป็นของจริงกูเป็นของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูถีบแท้กูถีบแท้